สวัสดีค่ะพบกับเพชรค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะมาเล่า ถึงประสบการณ์ที่เพชรเคยป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะ โรคกรดไหลย้อนคือสภาวะที่เกิดนะคะบ่อยๆใน กระเพาะอาหารนะคะโรคนี้อาจจะไม่ถึงขั้นอันตราย แต่ว่าถ้าใครที่นะคะป่วยเป็นขั้นรุนแรงก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนในกระเพาะอาหาร แล้วก็ก่อให้เกิดนะคะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ เพชรไม่ใช่หมอนะคะ แต่เพชรอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วที่เพชรป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ ขั้นรุนแรงมากๆ แล้วก็หนักมากๆ ถึงขั้นทำงานไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็อาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณหน้าอก แล้วก็ไอตลอดทั้งคืน เจ็บคอนะคะ แล้วก็ปวดหัวตัวร้อนนะคะ นอนโทรมอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ร้อนๆหนาวๆนะคะ เวลาทานอาหารมื้อแรกนะคะ ตอนอาหารเช้าก็จะอ้วกหรืออาเจียนออกมานะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะไปพบปะหรือพูดคุยกับใครเหนื่อยหมดแรงนะคะ ที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือการปวดแสบปวดร้อนตรงบริเวณหน้าอก แล้วเวลานอนนะคะ เพชรก็นะคะนั่งแล้วก็เอาหมอน2ใบนะคะ เอามาลองไว้ที่หลังแล้วก็จะนั่งนะคะ แล้วก็หลับแบบนี้ ซึ่งเป็นอาการหรือว่าเป็นช่วงขณะที่แบบว่าทรมานมากๆเลยนะคะ เวลาหายใจนะคะก็ รู้สึกนะคะไม่สะดวกหรือว่าหายใจติดขัดนะคะ เวลานอนนะคะเพชรหลับเผลอหลับไป แล้วก็ตื่นขึ้นมาเหมือนจะหยุดหายใจชั่วณขณะนั้นเลยนะคะ ซึ่งโรคนี้นะเป็นโรคที่ทรมานมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครที่กำลังเป็นอยู่นะคะ รีบรักษาตัวเองด่วนๆอย่าให้เป็นถึงขั้นที่3เหมือนเพชรเลยนะคะ ปัจจัยเสี่ยงนะคะที่ทำให้เกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนก็จะมี3ปัจจัยหรือ3พฤติกรรมนั่นเองก็คือ1นะคะโรคอ้วนนะคะใครที่นะคะ อ้วนมากๆนะคะหรือน้ำหนักตัวมากๆก็จะทำให้เกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนได้นะคะ2นะคะ คุณแม่หรือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งนะคะเด็กที่อยู่ในท้องก็จะทำให้ความดันในช่องท้องสูงขึ้นก็ทำให้เกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนได้นะคะแล้วก็นะคะสาเหตุที่3ก็คือนะคะ การรับประทานอาหารดึกๆแล้วก็นอนเลยนะคะซึ่งเรานอนลงไปแบบนี้หลังทานอาหารทันทีก็จะทำให้หูรูดของบริเวณลำไส้ได้เปิดขึ้นแล้วก็ทำให้กรดไหลย้อนนะคะมาถึงบริเวณหน้าอกและบริเวณนะคะคอนะคะก็จะทำให้เกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ค่ะ ตอนที่เพชรเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะเพชรก็จะไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ ทำการวินิจฉัยนะคะโดยการส่องกล้องนะคะเอากล้องนะคะส่องลงไปนะคะทางปากแล้วก็ส่องลงไปลึกๆนะถึงลำไส้ของเรา แล้วเสร็จแล้วเขาก็ส่องดูว่าเรามีแผลในกระเพาะอาหารหรือไม่นะคะ ผลปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเพชรเป็นโรคกรดไหลย้อน ซึ่งคุณหมอก็ให้ยา ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนั้นนะคะให้เพชรมาทานก่อนนะคะ ก็คือยาที่ชื่อว่าโอเมปราโซค่ะ คุณหมอบอกว่าเพชรจะต้องทานยาตลอดชีวิตเลย เพราะว่าโรคนี้อาจจะรักษาไม่หายนะคะ เพชรก็ ทานมา ทุกวันนะคะ วันละเม็ดนะคะ ก่อนนอนนะคะ อาการก็เริ่มดีขึ้นมาบ้างนิดๆ แต่ก็ยังกำเริบเป็นประจำนะคะ เพชรก็ได้ค้นนะคะในอินเทอร์เน็ตว่าจะทำอย่างไรที่จะหยุดยา แบบโรคกรดไหลย้อนแบบว่าถาวรหรือว่าไม่อยาก จะทานยาตลอดชีวิตเพชรก็นะคะเริ่มจากการนะคะฝึกโยคะทุกวันเป็นประจำนะคะเวลาตอนเช้าตื่นมา 7 โมงถึง 8 โมงหรือว่าถึง 9 โมงเช้าเสร็จแล้วเพชรก็จะเริ่มออกกำลังกายไปว่ายน้ำฟิตเนสนะคะหรือว่าเดินหรือว่าวิ่งนะคะหลังจากนั้นนะคะ 3-6 เดือนนะคะเพชรก็เห็นผลได้ว่าดีขึ้นนะคะในการนอนแล้วก็จะไม่อึดอัดหายใจสะดวกขึ้นแล้วก็อาการปวดแสบปวดร้อนนะคะบริเวณหน้าอกนี่ก็นะคะค่อยๆหายไปนะคะหลัง 6 เดือนนะคะเพชรก็ได้ออกกำลังกายโยคะวิ่งว่ายน้ำเสร็จแล้วเพชรก็จะเริ่มปรับนะคะยาจาก ทานทุกวันทุกวันก็เริ่มให้เหลือ 2 วัน 1 เม็ด 3 วัน 1 เม็ด 4 วัน 1 เม็ด 5 วัน 1 เม็ดแล้วก็นะคะอาทิตย์ละเม็ดนะคะหลังจากนั้นเพชรก็ค่อยๆนะคะผ่อนจนหยุดยาลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็มาปรับนะคะพฤติกรรมของเราก็คือทานอาหารนะคะ5 โมงหรือว่าก่อน 5 โมงเสร็จแล้วก็ไม่ทานอะไรเลยถ้าเราหิวเราก็จะดื่มน้ำนะคะแล้วก็นะคะงดอาหารมันอาหารเผ็ดงดนะคะทานหัวหอมชากาแฟน้ำอัดลมหรือว่าอาหารเปรี้ยวนะคะมะนาวเงี้ยก็หยุดไปเลยนะคะพริกเพชรก็ไม่ทานเลยเป็นปีๆนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ที่เพชรนะคะได้เป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะตอนนี้เพชรมีความสุขมากๆและไม่ทรมานอีกแล้วนะคะและถ้าใครที่เป็นอยู่ก็สามารถที่จะนะคะนำประสบการณ์ที่เพชรเล่านี้นะคะไปปฏิบัติกันแล้วก็ขอให้นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะและก็นะคะขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณมากๆนะคะและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย